สวัสดีครับ วันนี้นายพลจะมาทำข้าวจี่นะครับ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ข้าวจี่นี่นะฮะผมได้ปั้นแล้วนะครับ ปั้นกลมๆแล้วก็เสียบไม้แบบนี้นะฮะ การทำก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาลงมา เข้ามาในเตาอบเลยนะครับ เตาอบลมร้อนนะครับ ผมจะใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวอีกสิบนาทีเรามาดูกันใหม่ครับ มีไข่สองฟองนะครับ อันนี้ผงปรุงรสนะครับ ผมจะใส่ลงมาเลยนะฮะ อันนี้เกลือนะครับ ใส่ไปนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงมานิดนึงนะครับ ผมก็จะตีไข่ให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะเอามาชุบกับ ข้าวเหนียวจี่เรานี่แหละครับ ทำแบบบ้านๆเลยนะครับ ส่วนผสมไม่เยอะวันนี้ ตีไข่ให้เข้ากันเลยนะครับ เกลือที่จะใส่ กับข้าวเหนียวเลยก็ได้นะครับ หรือว่าใส่กับไข่นี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้เพราะว่าผมอบข้าวเหนียวอยู่ครับ ตอนนี้ พอข้าวเหนียวได้ที่ เราก็จะมาใส่กับไข่นี้นะครับ เอาไข่ทาครับ ข้าวจี่นี้เป็นอาหารอีสานนะครับ กินในหน้าหนาวนะครับ พอดีข้าวผมเหลือนะครับ เมียเขานึ่งนึ่งไว้นะฮะ ผมไม่อยากทิ้งผมก็เลยเอามาทำข้าวจี่นะฮะ ผมได้ อบไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวจี่เราก็ได้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะเอาลงมา ทาเลยนะฮะ จุ่มเลย จุ่มอย่างเงี้ยนะฮะ อ่า แล้วก็ลงมา อบใหม่นะครับ เอามาจุ่มอีกครับ จุ่มให้ทั่วๆเลยนะครับ อย่างนี้ครับ อ่า แล้วก็มาอบ จุ่มแล้วก็ลงไปอบเหมือนเดิมนะครับ เมียได้นึ่งเข้าไว้แล้วนะครับ ผมมานึ่งไม่เป็นแล้วฮะ
Oh no!
เสียดายครับ จะทิ้งก็เสียดายนะครับ เอามาทำข้าวจี่ดีกว่านะครับ อาหารอีสานบ้านเรา เดี๋ยวมาดูกันต่อ คนอื่นเขาใช้ปิ้งนะครับ หรือใช้จี่ แต่ของผมนี้ใช้อบเลยนะครับ เพราะว่าที่บ้านไม่มีเตานะครับ เดี๋ยวจะอบต่ออีกประมาณสักสิบนาทีครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ครับ เราต้องคอยดูเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมากลับด้านก่อนครับ โอ้โห สีสันนี้ผมบอกได้เลยนะฮะ สีสันดีมากเลยนะครับ สวยงามเลย เดี๋ยวเราจะอบอีกพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อ หลังจากที่ผมอบ ข้าวจี่นะฮะได้เวลาแล้วนะโอ้โหเปิดออกมานี่หอมมากเลยนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ สีสันนี่สวยงามมากเลยนะครับ นี่ หอมมากเลยนะครับเป็น ของผมนี่เป็นสูตรดั้งเดิมเลยนะครับ ที่พ่อที่แม่ทำให้กินนะครับ เป็นสูตรบ้านๆนะครับเดิมๆใส่ไข่ใส่ ผงปรุงรสใส่เกลือนิดหน่อยนะครับข้าวจี่เนี่ยจะกินเป็นกับข้าวก็ได้นะครับกินกับหมูทอดก็ได้น้ำพริกก็ได้ หรือเราจะกินเปล่าๆเป็นอาหารว่างนี้ก็ได้นะครับหน้าหนาวเขานิยมกินกันนะครับ หรือใครจะกินกับลูกกับเมีย กับคนข้างบ้าน ก็ได้นะครับ
Okay.
ข้าวจี่นายพลก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ